เข้าก่อนสิ โอ้โห ยังเซฟอยู่ อย่าเบิ้งอ๋อยังเซฟอยู่เหี้ยเหนียวชิบหายอ่ะอลิสันแม่งเหนียว โอ้โหเซฟหนึ่งเซฟ เวิร์กอยู่ โอ้โห เซฟที่สองโอเคนะครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยก็กลับมาพบกับผมช่อง Buk net channel อีกแล้วนะครับ ผมเปิดแพ็คฟรีนะครับ โดยที่เราเข้าไปเตะในอีเวนต์ของมันอะแต่ผมเตะครบนี่ครับ สามพัน แต้มไปแล้ว นี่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  สามพัน point เราจะสามารถเปิดการ์ดได้หนึ่งครั้งนะครับ และตัวที่ผมเปิดได้นะครับ นี่เนมาตัวนี้ ก็คือการ์ดฟรีนะครับ และผมสามารถเปิดได้เนมาตัวนี้นะครับ ก็คือเป็นตัวแรกนะครับ ตัวที่ status เยอะที่สุดนะครับ ผมสามารถเปิดมันได้ และแพ็คที่แล้วนะครับ ผมก็เปิดได้เดมเบเล่แพ็คฟรีเหมือนกันครับ อันนี้คือมันแจกมาแล้วผมเปิดได้เดมเบเล่ครับ ก็คือตัวท็อปทั้งสองแพ็คอ่ะอ่าผมขออ่านี่นะครับเลเวลนะครับสำหรับแมตช์เนี้ยผมจะเล่นเป็น professional นะครับ ก็คือ legend มันเก่งเกินไปเอออันนี้คือมารีวิว ผมก็จะเล่นกับบอทกากๆหน่อย แต่ผมสู้ไม่ไหวนะครับ โอเค เริ่มเกมนะครับผมคริสเตียโนโรนัลโดเคลียร์ช่องเมนดี้จ่ายเนมา เนมาทางเนมา ตัดเข้ากลางลีโอเนลเมสซี่ลีโอเนลเมสซี่ลีโอเนลเมสซี่สับไก่โอ้โหหนึ่งศูนย์ผ่านมาแค่สามนาทีนะครับ เจอลีโอเนลเมสซี่สับไก่อย่างก็แบบว่าของจริงอ่ะเออของจริงแมตช์ที่ผ่านมาเนี่ยลีโอเนลเมสซี่ก็ยิงไกลนะครับ แต่คือบอลแบบโหทรายแบบน่าเกลียดจัดอ่ะคือในเกมยังยิงไม่ได้แบบนั้นอ่ะหนึ่งศูนย์เจอลีโอเนลเมสซี่เดี๋ยวดูภาพช้าสักหน่อยลีโอเนลเมสซี่แตะหนึ่งทีโอ้โหใส่ลูกนี้ตะข่ายแทบพังมุมจากด้านหลังนะครับ โอ้โหสับเน้นๆโอ้โหบอลแม่งยังพุ่งอ่ะโรนัลโดยังดีใจด้วยนะครับหนึ่งศูนย์ผ่านไปผ่านไปแค่สามนาทีซัดไปหนึ่งเม็ดใจเย็นๆใจเย็นๆดูอุสมัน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 สับไก่ด้วยโอ้โหอุสมันเดมเบเล่สับไก่แต่ติดบล็อกนะครับไม่เป็นไรยังได้มุมจองกันเซโลเปิดมุมคอสเข้ามาคริสเตียโนโรนัลโดลองสับไก่ดูโอ้โห ใจใจเย็นใจเย็นคาเซมิโร่ส่งให้คิวอุสมันเดเบเล่ใส่ไก่โอ้โหอุสมันเดเบเล่ใส่ไก่อุ้ยลิ้นพันกันหมดแล้วอุสมันเดเบโลอุสมันเดเบเล่ คอร์สเข้ามาตับ คาเซมิโร่ อันนี้ชื่ออะไรอะ ที มีนี่อะไรสักอย่างอะ เล่ทำไงเดมเบเล่ดึงหลอกไปหนึ่งทีเดมเบเล่ปั่นไก่โอ้โหชนเสาโอ้โห เกือบเสียวไส้ ต้องเปิดทิ้งไปก่อน โคกอ้าวเราได้อีกแล้วลีโอเนเมสซี่ แต่โอ้โหลีโอเนเมสซี่ ลูกชำนาญปั่นไก่โอ้โหยังปัดไว้ได้ มิโร่ส่งให้เนมาเจอา ล็อกไปหนึ่งที โอ้ไหลให้มินิ มินิเปิดให้เนมาเนมาจิ้มเรียบร้อย กว่าจะยิงได้นะเนมา ดูภาพช้ากันนิดนึง มินินะครับส่งให้เนมาจิ้มนี่ ครึ่งแรกเรียบร้อย สองศูนย์ เอว คอสเข้ามาโอ้โห ยังเซฟไม่ได้โอ้โห โอ้เมนดี้ เมนดี้เมนดี้ไปเองเมนดี้ล็อกโอ้โหชิบหายแล้ว โอ้ชิบหายแล้วเข้ากันสิ โอ้โหยังเซฟอยู่ อย่าเบิ้งอ๋อยังเซฟอยู่เหี้ยเดี๋ยวชิบหายอ่ะอลิสันแม่งเหนียวโอ้โหเซฟหนึ่งเซฟ เวิร์ก โอ้โหเซฟที่สอง โอ้ หำเหล็กอ่ะ ใช้วิชาหำเหล็กอ่ะ โทโมริ อ่านถูกว่าทำไมชื่อของญี่ปุ่นหรือว่าโทโมริ เจ้ากาเซโลโคกไป มินิ มินิโอ้โหไม่ฟาวอ่ะเออครั้งต่อไปเราก็แท้คือเราฟาวอ่ะ แม่ง เกมแม่งโคตรเอาเปรียบประชาชนอะ เนมา มาซี่ใส่ไก่โอ้โห โทโมริโค เรียบร้อยนะครับ เออสองศูนย์เกือบตายเหมือนกันนะเนี่ย นี่ขนาด แบบไม่เก่งอะ professional ใช่ไหมระดับแบบ กลางๆอะต่ำกว่ากลางไปอีกอะ โอเคนะครับสำหรับ เนมาก็สุดยอดสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ